ตอนนี้ก็ Bitcoin อยู่ในโซนของ Supply ระดับ Day นะครับ ก็คือโซนนี้นะฮะ ถามว่าควร sell ไหมก็ต้องดูนะครับ คือมันมีอย่างหนึ่งคืออ่ะมันก็เป็นขาลงจริงในระดับ week นะครับ ระดับ day นะฮะแต่ว่ามาดู week กัน week เนื่องจาก high มันอยู่ตรงนี้ high ก่อนหน้า high ก่อนหน้าคืออยู่ตรงนี้ แล้วตอนนี้ high ล่าสุดทะลุ high ก่อนหน้า คือทำ higher high ถูกไหม แล้วมันก็มีการลงมา retest ตรงนี้ระดับ high ตรงนี้ แล้วมันเด้งขึ้นมา มันก็มีโอกาสขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใคร sell ก็ระวังด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเป็นแท่งกลับตัว แล้วมันลงมาเนี่ยก็ลงต่อนะครับ แต่ว่าถ้าดูระดับ week อย่างที่วิเคราะห์ก็คือว่ามันได้ทะลุ high ตัวเองแล้ว มันก็มีโอกาสขึ้นแล้วนะครับ ผมเลือกที่จะยังไม่ทำอะไรนะครับ คือถ้าจะให้ชัวร์เนาะให้มันทะลุ ทะลุเนี่ยโซน supply เนี่ยไปก่อนมันก็เป็นโซน supply ก็เป็น high ถูกไหมก็เป็น high เล็กๆ ตรงนี้ถูกไหมแล้วก็มีการย่อ ถ้าให้ชัวร์จะเล่น buy นะครับ มีการย่อสักที แล้วค่อย buy เนาะแผนประมาณนี้สำหรับผมนะ